70อะไรอย่างเงี้ยยายแกก็แบบเออบอก
ข้างมุ้งเลย ยัง เดี๋ยวนั่นแหละ ไปอยู่นู่น ไปจบไปจับดูฟางหายแล้ว
คุณตาเมื่อวานเหรอคะหกกล่องเหรอคะ
เมื่อวาน สาม
อ๋อสามกล่อง
ครับ
อ๋อแล้วคุณตา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หมู่ไหนคะ หมู่3บ้านโนนทอง
มี พ่อแม่ปล่อยให้เด็กเล่นโทรศัพท์หน้าบ้านเพียงลำพังอย่างเงี้ยอันนี้ก็ควรระวังเพราะว่าเขาจะตีเนียนเลยเข้ามา พูดนู้นพูดนี้แล้วก็ยืมโทรศัพท์อย่างเงี้ย
อ๋อบอกว่ายังไงคะยืมโทรศัพท์เด็กเนี่ย
ครับฝากไว้ด้วยก็ป้าขอยืมโทรศัพท์หน่อยอย่างเงี้ยถ้าเป็นผู้ชายก็ลุงขอยืมโทรศัพท์หน่อยปุ๊บเด็กเขา ไม่รู้เขาก็ยื่นให้ใช่ไหมยื่นให้เขาก็ไปเลย
อ๋อ
แบบนี้ก็มีนะครับที่บ้านดอนอลัง
อ๋อเพิ่งเกิดขึ้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพิ่งเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับตอนเนี้ยเพราะว่ามีของหายบ่อยมีโจรเข้าบ้านเยอะช่วงนี้นะชุกชุมมากนะครับ ฝากเจ้าหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้อง ช่วยเป็นหูเป็นตานะครับดูแลส่วนประชาชนก็จะช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับช่วยกันจะได้อยู่ได้เนาะเพราะสังคมบ้านเราแต่สมัยโบราณโบราณเรามาเนี่ย เราอยู่กันแบบจุนเจือนะ เราอยู่ไปแลกถั่วมีถั่วก็ไปแลกเกลือมีเกลือไปแลกพริกแลกอะไรกันนะสมัยก่อนนะมีความสุขมากทุกวันนี้อันตรายนะครับ ทุกรอบด้านนะครับ ฝากเตือนไว้ด้วยครับผม
มีคนเข้ามาหาคุณตาไง
มันก็ขี่รถแต่ที่แรกอยู่ในบ้านขี่รถมาจอดตรงนี้แหละนี่
รถอะไรคะคุณตา
รถไอ้มอเตอร์ไซค์อัพสีแดงความผู้ช่วยเขาดูจักกันเรียกว่ารถ
อ๋อเป็นมอเตอร์ไซค์เหรอคะ
มอเตอร์ไซค์
มากี่คนคะคุณตา
คนเดียว
ผู้ชาย
ผู้หญิง
อ๋อผู้หญิงด้วยค่ะแล้วเขาเป็นไงคะเขามาทักคุณตา
เขาเข้ามาเขาก็มาหวัดดีเขาก็ ถามว่าลุย สักโลดไหมก็ลูกเขยนี่แหละก็เลยถามว่าไปไหนทำงานกรุงเทพ เขาก็เลยยกมือไหว้แล้วก็เขามานั่งคุยกันอยู่นี่แหละเขาว่าจำหนูได้ไหมโอ้ยตาไปเห็นหูหนจะจำได้หรือก็ไม่รู้แล้วนะเราหนูมา3 ทีแล้วนะ มานี่แต่ว่าคนกันเองเนาะบัดนี้ ประมาณสัก5 นาทีละ หนูก็เข้าห้องน้ำ ก็เลยจับหมาก็ตามมันก็เสียหมามันเดินนี่ไว้ กางเกงมันถอดไปหันกางเกงแนวนี้ละทางมันอยู่ในกระเป๋า
อ๋อคุณตาถอดกางเกงแล้วเงินอยู่ในกางเกงที่ถอด
กางเกงที่ถอดล่าง
เอาไว้ แล้วเงินก็อยู่ในกระเป๋าด้วย
เงินก็อยู่ในกระเป๋า
วางไว้ที่พื้น
มันก็มาคุยกันจนโดนมันไปไอ้รับไอ้ของบริจาคจากงานมา เอามาให้แจกนมมาแท็กหนึ่งหรอวะ
อ๋อเอานมมาให้คุณตาด้วยเหรอคะ
แท็กหนึ่ง ถือใจซื้อเถอะบัดสินุ่งกางเกงไปหาหมูกะ ไม่เห็นตังค์แล้วกางเกงก็บ่อยู่กับที่เถอะมันฟาดไว้ทั้งเตียงคนนี้
การแบบเนี้ย
อยากฝากเตือนภัย ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มีไอ้ผู้เฒ่าอยู่บ้านคนเดียวให้ช่วยดูแลเผื่อมีคนแปลกหน้ามาอย่าให้เขาเข้าบ้าน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะมาแบบไหน สิมาเอาอะไรเราไปบ้าง ก็ฝากเตือนภัยพ่อแม่พี่น้องด้วย ที่มีคนเฒ่าคนแก่อยู่บ้านนะ อันนี้มีรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าๆเลย ข้างหน้าเขาก็มาจากโรงทานไปหาโรงทานอยู่วัดสวนสวรรค์น่ะ อันนี้เขามาแวะ มานี่ พอดีขี่รถสวนกันมาน่ะก็เลยไม่รู้ว่าแต่ ญาติพี่น้องมาหาแกนะ
อ๋อผู้ช่วยก็คิดก็สวนกับผู้หญิงคนนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่สวนเหมือนกัน
สวยแก
ก็ไม่รู้ว่าแกเงินแกหายเพราะอะไรเขาไปตั้งไกลแล้ว
เป็นคนหน้าคุ้นเคยคนในหมู่บ้านไหมคะ
ไม่เคยเห็นเลย
อ๋อแต่รู้ว่าต้องเป็นผู้หญิงคนนั้นแหละเนาะที่แปลกหน้ามาหาคุณตา
ไม่คุ้นเคยเลย ค่ะ ใช่